สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ผมนักศึกษาแพทย์จิรภัทร ต้นชนะชัยครับผม เป็นนักศึกษาแพทย์อยู่ที่มสยามนะครับ ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นปีที่ 4 ครับผม
ครับ ผมพงเทพ อรรถสกุลชัยนะครับ เป็นนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 4 ของมหาวิทยาลัยสยามเหมือนกันครับ
เราไปเรียนยังไงบ้างเหรอคะ
ก็สำหรับปี 1 ถึงปี 3 นะครับ เราก็จะไปที่นี่ มหาวิทยาลัยสยามนะครับ จะอยู่ใกล้กับ BTS บางหว่า ซึ่งเรามาได้ทั้ง BTS หรือ MRT ก็ได้
ส่วนสำหรับชั้นคลินิกนะครับผมหรือปี 4 กับปี 6 เนี่ยครับผมเราจะเรียนอยู่ที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า ครับผม
เดี๋ยวพูดหลักสูตรปี1ถึงปี6ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับผมก็เดี๋ยวจะเริ่มจากปีหนึ่งกันก่อนแล้วกันนะครับผมปีหนึ่งเนี่ยเราจะเน้นเรียนเกี่ยวกับพวกgeneral education เนาะก็จะเป็นพวกวิชาภาษาไทยวิชาภาษาอังกฤษหรือว่าจะเป็นเรื่องของจิตวิทยาก็มีนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้เราจะเรียนในส่วนของพวก basic science ด้วยนะครับผมโดยวิชาที่จะเรียนส่วนใหญ่จะเน้นไปทางด้าน biology นะครับผมเรื่องของฟิสิกส์นะครับ chemistry เล็กน้อยนะครับผมแล้วก็จะมีวิชาทางเลือกนะครับอย่างเช่นวิชา critical thinking นะครับผม แล้วพี่โบกี้ครับปี 2ปี3แล้วครับเรียนยังไงครับผม
ครับ ก็สำหรับปี 2 กับปี 3 เนี่ยเราก็จะเน้นกับวิชาที่เกี่ยวกับหมอมากขึ้นเนาะมันก็จะมีทั้งวิชาที่เป็นแบบว่า foundation ครับที่แปลว่าพื้นฐาน เราก็จะเรียนพื้นฐานของทั้งการเกิดโรคอย่างเช่นพวก pathophysiology รวมถึง basic พื้นฐานว่าร่างกายคนเราเนี่ยมีรูปร่างยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นตอนปี 2 เนี่ยเขาก็จะมีพาไปผ่า gross นะครับเพื่อให้รู้ว่าเป็นรูปร่างยังไงบ้างนะครับ ส่วนในปี 3 เนี่ยหลังจากที่เราได้เรียนระบบต่างๆ มาแล้วเนี่ยเราก็พร้อมที่จะเริ่มใช้ให้มากขึ้นนะครับ ก็จะมีวิชาที่จะสอนเรื่องการซักประวัติตรวจร่างกาย เพื่อที่จะได้เตรียมพร้อมขึ้นไปสู่โรงพยาบาลนะครับในการใช้งานจริง ก็และปี 3 เนี่ยจะมีส่วนที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจำเป็นจะต้องสอบสิ่งที่เรียกว่า National License หรือก็คือ NL นั่นเอง ซึ่งจะเป็นครั้งที่1นะฮะ
คราวนี้ได้มาดูที่ปี 4 บ้างนะครับผมปี 4 เนี่ยเราจะข้ามไปที่ฝั่งคลินิกแล้วนะครับผมฝั่งคลินิกเนี่ยเราก็จะเรียนเกี่ยวกับการปฏิบัติงานนะครับผมในปี 4 เราจะเรียน 4 วอร์ดหลักนะครับผมคือสูศัลย์ med ped นะครับผมแล้วก็พวก minor ward นะครับผมโดยเราจะเน้นไปทางด้านซักประวัติแล้วก็ด้านตรวจร่างกายเป็นหลักนะครับเพื่อวินิจฉัยโรคคนไข้ให้ได้นะครับต่อมาครับผมในปี 5 นะครับผมปี 5 เนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับ minor ward เป็นหลักมากขึ้นนะครับเพื่อหาความชอบส่วนตัวนะครับเช่น ward ortho นะครับผมหรือว่า ENT นะครับผมแต่ว่าในปลายปี 5 เนี่ยเรายังต้องสอบ NL2 ต่อไปนะครับผมแล้วพี่โบกี้ครับปี 6 นะครับผมเราเรียนยังไงครับ
ครับผม ครับหลังจากที่เราได้ผ่านทั้งปี 4 กับปี 5 มาเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาสู่ปี 6 ที่เราจะเรียกกันว่า extern นั่นเอง ซึ่ง extern เนี่ยมันก็จะมีเวลาในการดูแลคนไข้มากขึ้นเลคเชอร์น้อยลงนะครับ ก็จะฝึกปฏิบัติมาก เพราะว่าเราจะต้องเตรียมตัวที่จะรักษาคนไข้ให้ได้เนาะ เพราะว่าหลังจากที่เราจะเรียนจบปี 6 ปุ๊บ เราก็ต้องสอบใบประกอบโรคศิลป์ครั้งที่ 3 เหมือนกัน
ก็คือหลังจากที่เราสอบผ่านทั้งครั้งที่1ครั้งที่2และครั้งที่3เนี่ยเราก็จะได้ใบประกอบโรคศิลป์มานะครับผมหลังจากนั้นเราจะเป็นยังไงต่อครับพี่โก้ เราก็จะเป็นหมอครับ
ตอนเรียนมีกิจกรรมอะไรทำบ้างไหมคะ
อ๋อมีเยอะนะครับ อย่างปีหนึ่งนะครับก็จะมีกิจกรรมนะครับ เช่นงานเข้าค่ายรับน้องนะครับผมเพื่อรู้จักกับอาจารย์นะครับผมแล้วก็เพื่อนนะครับผมนอกจากนี้ยังมีงานรับน้องนะครับ แล้วก็งานของกวางเกมครับผม
ครับ นอกจากนี้เนี่ยงานนอกคณะก็มีเหมือนกัน เช่นงาน Open House นะครับ ก็จะเป็นการแนะนำคณะให้กับเด็กๆที่อยากมาเรียนนะครับ หรือว่าจะเป็น First Date นะครับ ที่จะให้เราเนี่ยได้ไปเจอกับเพื่อนๆนอกคณะครับผมสำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับคณะนะครับ ก็สามารถติดต่อข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นี่นะครับ หรือว่าที่นี่นะครับ ก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับผม
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบอร์ดแล้วนะครับผม ครับ ก็เดี๋ยว เราก็ไปทำงานนะครับ โดยงานของปี 4เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คืออาจจะ ตามแลบให้รุ่นพี่นะครับผม แล้วก็ ครับ อันนี้เราก็อยู่ที่อายุรกรรมรวมนะครับผม โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวไปทำงานเลยครับ เราก็เรียนเสร็จแล้วนะครับผม ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเราไปทานข้าวกลางวันกันนะครับผม ที่โรงพยาบาลเราเนี่ยก็มีทั้งโรงอาหารนะครับ มีตลาด แล้วก็มีพื้นที่มากมายให้ได้รับประทานอาหารนะครับผม นอกจากนี้เนี่ย อาคารเรียนเนี่ยยังอยู่ใกล้กับ สถานที่ของพี่ๆเลขานะครับทำให้เราสามารถติดต่อและสอบถาม เรื่องราวต่างๆได้ง่ายดายมากมายนะครับผม ก็ยังไงเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ แล้วตอนบ่ายจะไปเรียนต่อ แล้วเจอกันครับ ตอนขากลับเนี่ยครับผม เวลาเราจะกลับจากมอนะครับในเวลา 4 โมงครึ่งเนี่ย ยังมีรถรับส่งนะครับผมที่สามารถรับส่งเราได้นะครับผมโดยทางเรานั้นจะจัดไว้ให้เสมอนะครับผมก็ อันนี้ก็เราก็อยู่กับเพื่อนๆนะครับผม ขอบคุณ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ คงต้องถึงเวลาลาก่อนแล้วล่ะครับสวัสดีครับ โอเค